อ่ะ
กุ๊กก๊อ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 ก
<laughs>
มาแล้วมาแล้วมือมันฉันเห็นไหมมันมา
ให้สิ เออ ให้สิคะ
อะ โอ้ยดูดิดูดิ
ไปหลอกมันนะ ให้กระจายกระจายนะ
บึ้ง อันนี้เราดูนี่เขาจะไม่ให้เลย
เออมันก้อยสาดให้มันกระจายกระจาย
สาดให้กระจายหมายความว่า
ให้มัน แผ่ๆทั่วๆนะ
เนี่ยก็กระจายแล้ว
ไม่ใช่สิอย่างนี้
เนี่ยก็กำเอาสิถ้างั้นนะ
มันจะเหม็นเนี่ย เห็นปะมันให้มันแผ่ทั่วๆนะ ตรงนู้นบ้างสิ
มาเขาใกล้ๆ
เอามือไหม
นะ ไม่
<laughs> ถ้าเกิดว่า
มาจ้ามาจ้ามาแล้วจ้า
เออ ไม่งั้นปลาเล็กๆอ่ะ ตรงนู้นด้วยลูก ไม่ใช่ลูกสิเมีย โคนต้นตาลน่ะ ให้พวกปลาเล็กๆเขาเออ ไม่งั้นปลาใหญ่มันกินหมด ปลาเล็กไม่ค่อยได้กิน ทางนี้บ้าง
เขา
ในดงในป่านะ เออ นั่นแหละ
อยากแล้วเขาจะไอ้นี่เลยนะ
ตรงนู้น
เขาจะทำไปไกลๆนะ
อ่าฮะ
โอ้ไกลจัง
นี่ก็ได้เนี่ย แถวนี้ก็ได้
เขาจะทำแบบนี้เลยนะ
มันจะหกกันดิ
คือเขาหกจริงๆ
เอาแถวๆนี้ก็ได้ค่ะ ปลามันได้อยู่
ว้าย
มีคน <laughs> ชอบนะ
ปลาอะไรดูปากใหญ่ๆน่ะ
ปลาดุกกะดิตัวนู้นนะ ฟ้าบ นู่น
จากตัวเท่านิ้วก้อยอะนะ
อืม
โอ้ดูดิน้องมาเลยน้องมาตั้งเยอะ
ปลานิลเยอะมาก
เนี่ยปลามันถือน้องมาจากไหน
อันนี้ปลาแรดตัวเนี้ย
เขาว่าฉันแรด
สามสี่ตัว
อ๋อ
ปลาแรด ปลาแรดนะดูง่าย มันจะมีหนอ อึ๊บ
เขากำแร่เขาต้องไปล้างมือนะ
ใช่ ต้องล้างสบู่
เขาไม่อยากล้างมือ
ไม่อยากล้างก็นั่นแหละ เออ
ทำไมแฟนทำเป็นหวานหวานได้นะเขาทำไม่ได้นะ
ทำไมมันลงที่เดิมตลอดเลยนะ มันแม่นแท้
อะ รักข้างเดียว ไกลๆนะ
ไกลๆ <laughs> ท่าน่ารักมาก ว้าปลามันแย่งกัน
มันจะต่อสู้กันหรือเปล่า เดี๋ยวเขาหนีไปด้านนี้แป๊บ
ไปไหนแล้วนะ
ไม่ฟังเลย
โอ้แต่
เปลี่ยน
เดี๋ยวมันก็ไปฝั่งนู้นนะ
ได้แล้ว หมดแล้วนะเขาเทนี่
ไหน ดูดิ สาดเลย ระวังคนร่วงนะ
จบ
จบแล้วไปรดน้ำต้นไม้ต่อ
ล้างมือ
ล้างมือให้ดี
เหนื่อยแล้ว